สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ Game Tuner นะครับ ก็เป็นเกม เป็นตัวแอปที่ใช้ในการปรับแต่งภาพกราฟิกของเกมนะครับ ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ได้อัปเดตมาถึงเวอร์ชันสาม แล้วนะครับ ก็มีคุณสมบัติใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการปรับ ความละเอียดของ ตัวเกมได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่ คุณสมบัติอื่นๆก็ น่าจะเกี่ยวกับการปรับกราฟิกนะครับ แล้วก็เราสามารถแยกตั้งการปรับค่ากราฟิกเป็นรายเกมได้นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้พัฒนาโดยบริษัท Samsung นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้กับ โทรศัพท์ Samsung นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อ่าเปิดโหลดแอปมาแล้วนะครับ แอปก็จะเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ เข้ามาตัวเกมจะโหลดนะครับ แล้วก็มันจะ มันจะโหลดตัวเกมเข้า มาใน list อัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแยกหมวดหมู่ก็คือแอปที่เป็นเกมกับแอปที่ ไม่ได้เป็นเกมนะครับ ซึ่งเราจะสามารถทำการปรับแต่งแอปได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่โหมดการใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ เจ็ดถึงแปด โหมดนะครับ อ่าโหมดแรกเนี่ยเป็นโหมดคุณภาพสูงสุดก็คือเอ่อแสดงผลดีที่สุดนะครับ frame rate ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็น่าจะกินแบตมากที่สุดเลยครับรองมาก็คือคุณภาพสมดุลนะครับ ก็ เป็นลดความละเอียดลงมาเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ frame rate ก็ยังเท่าเดิมอยู่ครับ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ต่อไปก็เป็น ประหยัดพลังงานอย่างสมดุล ซึ่งตัวนี้ก็เป็นโหมดที่ผมเลือกใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือก เราเลือกโหมดตรงนี้นะครับ มันจะมีผลกับทุกๆเกมนะครับที่อยู่ในหน้านี้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องออกจากเกมก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ เริ่ม ตัวเกมใหม่นะครับ หลังจากที่เราทำการปรับตรงนี้ไปแล้วนะครับ อ่า โหมดต่อมาเป็นโหมดของการประหยัดพลังงานสูงสุดนะครับ ก็ frame rate จะถูกลดลงมานะครับ แล้วก็ความละเอียดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้บางเกมเนี่ยเออมีความกระตุก แต่ว่าเกมไหนที่มันไม่ได้มีความเคลื่อนไหวเร็วๆมากนะครับ ก็อาจจะไม่มีผลอะไร แต่ว่าข้อดีที่ได้ก็คือจะประหยัดแบตมากนะครับ อ่า อีกอันหนึ่งโหมด smart ก็คือมันจะปรับคุณภาพ ของกราฟิกในเกมนะครับ เป็นไปตาม พลังงานแบตเตอรี่ที่เราเหลืออยู่ ก็ประมาณว่าถ้าเรามีแบตอยู่เยอะนะครับ มันก็อาจจะ ปรับกราฟิกเต็มที่นะครับ แต่ก็ถ้าแบตเหลือน้อยนะครับ ก็คุณภาพก็ลดหลั่นกันลงมานะครับอ่ะซึ่งอันนึงที่ผมจะแนะนำก็คือโหมดนี้ครับ โหมดที่เราสามารถ ปรับแต่งเองนะครับกำหนดเองจะตรงด้านข้างเนี่ยครับทางมุมด้านขวาเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อ setting ขึ้นมาเองได้นะครับอาอยากตั้งว่า ผมตั้งเป็นชื่อช่องแล้วกัน นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะโชว์เกมที่อยู่ในเครื่องของเราขึ้นมานะครับ ก็ เราสามารถทำการปรับแต่งแต่ละเกมได้เองเลยครับ ว่าจะเอาความละเอียดเท่าไหร่ สมมุติว่าผมเลือกที่ Clash of Clans เอาเป็น ห้าสิบ นะครับ frame rate ที่ สี่ สี่สิบห้า นะครับ คุณภาพพื้นผิว นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ลืมกดบันทึกครับ ก็จริงๆ ถ้าปรับปรับตรงนี้มาแล้วนะครับ อ่า ปรับ ปรับค่าได้ตามที่เราพอใจแล้วนะครับ กดบันทึกข้างล่างก่อนนะครับ เสร็จแล้วกด back กลับมานะครับ จะเห็นไหมครับ ภาพก็จะถูกปรับ ซึ่งตัวนี้เราจะสามารถทำการไล่ปรับ แต่ละเกมนะครับ เป็นแล้วเราก็ลองเข้าไปลองเข้าเกมดูนะครับ ว่าค่าที่เราปรับเนี่ยโอเคมันโอเคไหม ภาพมันกระตุกหรือว่าแตกกันไปหรือเปล่านะครับ คือตัวนี้สามารถไล่ไล่ปรับทีละเกมได้นะครับ เราก็ไล่ปรับไปนะครับทีละเกม แล้วก็คือตรงนี้ก็จะเป็นการปรับแบบรายเกมไปนะครับ อ่าส่วนไปอันสุดท้ายนะครับ ก็ เดี๋ยวกดเข้ามาดูได้เหมือนกันนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ สามารถเข้ามาปรับแต่งได้เหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกับโหมดเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ปรับแต่งเสร็จแล้วก็กดที่บันทึกนี่นะครับ แล้วก็ไปลอง ไปลองเข้าเกมดูนะครับ หลังจากที่เราปรับแต่งเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ให้กดไปที่บันทึกนี่นะครับ อ่า ตอนนี้ตัวแอปจะบอกว่าเอ่อเกมถ้ามันมีเกมที่เปิดค้างอยู่ในเกมมันจะถูกปิดไปหมดนะครับ อ่าเราก็กดไปนะครับ อ่าแล้วนี้ การเข้าแอปเนี่ยมีสองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ เอ่อไม่ใช่การเข้าแอปการเข้าเกม การเข้าเกมมีสองวิธี วิธีแรกก็คือเข้ามาที่ตัว Game Tuner นะครับ แล้วก็มากด เข้าที่ตัวเกมที่เรา ปรับค่าไว้นะครับ อันนี้วิธีแรกนะครับ แต่ วิธีแรกเนี่ยข้อเสียของมันก็คือเอ่อมันจะเสียเวลาในการมาโหลด โหลดตัว โลโก้ของ Game Tuner ค้างเนี่ยเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาให้ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เราจะต้องมาเสียเวลาโหลดไอ้หน้าจอเมื่อกี้เนี่ยทุกครั้งถ้าเข้าผ่านตรงนี้นะครับทีนี้อีกช่องทางหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือ การเข้าผ่าน widget นะครับ widget เนี่ยเราต้องไปสร้างขึ้นมานะครับ ไปเลือกที่ widget นะครับในหน้าจอเนี่ยครับ แล้วก็ ไปเลือกที่ แอปตัวนี้นะครับ Game Tuner นะฮะ Game Tuner อ่านี่ครับ Game Tuner ก็จะมี ขนาดต่างๆนะครับอ่าผมเลือกอันนี้แล้วกันครับมันอันเล็กสุดนะครับอ่ะผมเลือกมา widget เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมลองวางข้างๆอันนี้ เห็นไหมครับสังเกตว่า widget เนี่ยมันจะไม่มีตัวหนังสือเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมผ่านตัว widget ดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะเร็วกว่ามากนะครับแล้วเราก็สามารถกดเข้าเกมได้นะครับ ซึ่งตอนนี้จะสะดวกกว่าการที่จะต้องเข้าไปผ่านหน้าตัวหน้าแอปทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะโหลดนานนะครับก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็ ฝากช่วยกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ